กับ Honda Civic FC นะครับ i-VTEC ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับ สปอร์ตและขับดีนะครับ
ออกมาถนนได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็รู้สึกถึงความนุ่มนะครับของช่วงล่างนะครับ ว่าข้างในเขาดูหรูหรามากๆเลยนะครับ
ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม เก้า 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 และฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ
วิดีโอต่อไปนี้ คุณอาจได้รถสวยถูก และดี โปรดช่วยตั้งใจดูตั้งใจศึกษา หากสนใจทักมาสอบถาม หากพลาดไปอาจเสียใจที่จะได้รถคันใหม่ที่ตามหา นะจ๊ะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดหัวใจ และกด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
มาใหม่กันอีกแล้วนะครับ กับรถสวยๆแบบนี้นะครับ คราวนี้มากับค่าย Honda นะครับ กับ Honda Civic FC นะครับ i-VTEC ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ บอกเลยนะครับว่าสวยมากๆนะครับ สปอร์ตและขับดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับของเจ้า Honda Civic FC คันนี้นะครับ บอกเลยนะครับว่าข้างในเขาดูหรูหรามากๆเลยนะครับ ตัวคอนโซลนะครับเป็นหนังนะครับ ตัดกับขอบสีเงินนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับทำให้เรียบหรูดูดีนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงพวงมาลัยนะครับ โลโก้ Civic ชัดๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะครับ เครื่องเสียงแบบสเตอริโอนะครับ แล้วก็แอร์ปรับ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับมีเบรกไฟฟ้านะครับให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวเบาะนะครับของ Civic เอฟ ซี คันนี้นะครับเขาให้มาเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเบาะกว้างนะครับรองรับกับสรีระนะครับบอกเลยนะครับว่าขับทางไกลนะครับไม่เมื่อยแน่นอนนะครับผม แล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะครับที่ให้มานะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับตัวนี้ สามารถใส่แก้วน้ำนะครับวางแขนนะครับใส่กุญแจนะครับหรือเก็บของได้นะครับหรือจะวางแขนแบบนี้ก็ได้นะครับผมเวลาขับรถทางไกลนะครับ เราขับออกมาถนนได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับก็รู้สึกถึงความนุ่มนะครับของช่วงล่างนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับใครได้ไปนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Honda Civic คันนี้นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับออปชันของ Honda Civic FC คันนี้นะครับ ใครที่ไม่อยากจะพลาดนะครับรถสวยๆดีๆแบบนี้นะครับ สามารถทักมาหาเราได้นะครับที่ Facebook นะครับนิสชอปชัวร์ระยองภาษาไทยนะครับ หรือโทรเข้ามาหาเราที่ call center ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด สาม เก้า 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 และฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และใครนะครับที่อยากให้เรารีวิวรถคันไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ